การตั้งค่าตอบกลับอัตโนมัติ โดยการใช้ Flex โดยจะต้องมีการตั้งค่าทั้งสองฝั่ง ฝั่งของ Line OA และฝั่งของทางระบบ Flex ตั้งค่าระบบ Line OA โดยการเข้าไปที่ฟังก์ชัน Chat Manual และการตอบกลับอัตโนมัติ
การตั้งค่าในระบบ Flex
1. กดที่แท็บขีด3ขีด 2. เลือกฟังก์ชันตอบกลับอัตโนมัติ 3. เซตข้อความที่เป็นคีย์เวิร์ดให้แสดงผล 4. เลือก Flex ที่ต้องการให้แสดงผลหลังจากที่คีย์เวิร์ดขึ้น เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการแสดงผลแบบอัตโนมัติ หากลูกค้ากดเข้าไปที่ Line OA พิมพ์คีย์เวิร์ดที่เราเซตและตั้งค่าไว้ ก็จะเป็นการแสดงผลของ Flex แบบอัตโนมัติ